สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำแอปตัวนี้มีชื่อว่า Shopback จริงๆผมเคยทำคลิปมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งในเรื่องของการซื้อของนะครับในราคา1 บาท ทีนี้วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการซื้อ e-voucher นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีแอปนะครับ คลิกลงไปที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ไปดาวน์โหลดลิงก์กันเลยนะครับสมัครสมาชิกก่อนเสร็จแล้วมาแย่ง e-voucher กันครับว่าวันนี้ใครจะได้ไปบ้างโอเคมาเริ่มเข้าแอปกันเลยนะครับเปิดแอปเข้ามาเลย พอเข้ามานะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่อันนี้เลยครับแบนเนอร์แรกเลย วันนี้นะครับวันที่3เขาจะมี e-voucher ให้เราอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับเป็น Food Panda 50 บาท Grab 70 บาท ความหมายคือ เราซื้อนะครับซื้อ e-voucher ในราคาเต็มไปก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้นะ Food Panda ตอนที่เราซื้อนะครับเราจ่ายเงินไปก่อน50 บาท เสร็จแล้วทางแอปนะครับเขาจะคืนเงินมาให้เรา เต็มจำนวนก็คือ50 บาทภายใน7วันนะครับเสร็จแล้วเราเอาเงินนั้นนะครับไปซื้ออย่างอื่นต่อได้หรือว่าเราจะเอาเงินนั้นนะครับโอนกลับเข้าบัญชีของเราก็ได้เหมือนกันเท่ากับว่าเราได้ e-voucher ของ Food Panda 50 บาทไปใช้งาน โอเคครับมาดูของ Grab กันบ้าง ของ Grab เป็น70 บาทนะครับ จะเริ่มนะครับในเที่ยงของวันนี้นะครับเพื่อนๆต้องเร็วกันหน่อยนะครับใครช้าก็อดนะครับ วันที่3โอเคมี2 voucher นะครับวันที่4ก็มี2 voucher เหมือนกัน Food Panda 50 Grab 70วันที่5นะครับมี Lazada 50 บาท JD Central มี2ราคานะครับ50แล้วก็100 บาท พอเราซื้อเสร็จนะครับ พอเราซื้อเสร็จให้มาดูตรงแท็บนี้นะครับแท็บตรงคำว่าสั่งซื้อด้านล่างนะครับ voucher เรามันจะมาปรากฏอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับของผมมี voucher อยู่2ใบผมมี Shopee อยู่นะครับราคา100 บาท แล้วผมก็มี voucher ของ Shopee อีกอันนึงนะครับราคา300 บาท เวลาที่เราจะใช้งานนะครับเราก็กดตรงดู voucher เสร็จแล้วมันจะมีโค้ดนะครับเป็นโค้ดรหัสส่วนลด พอเราเข้าไปซื้อของที่หน้าร้านนะครับอย่างเช่นเข้าไปใน Shopee เราก็เอาโค้ดของเรานะครับไปหยอดในช่องโค้ดส่วนลดนะครับมันก็จะขึ้นมูลค่ามา100 บาทเหมือนกันครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่ตรง Food Panda นะครับเพื่อนๆก็ Copy นะครับตัวเลข voucher นะครับแล้วก็เอาไปหยอดในช่องส่วนลดนะครับ มันก็จะขึ้นมูลค่าส่วนลดให้ตาม voucher ที่เราได้ขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง จริงๆมันมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อ e-voucher เลย ก็จะได้รับส่วนลด 100 เหมือนกันนะเพื่อนๆ ตัวด้านบนเนี่ยสำหรับ ใช้ได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย จริงๆครับเนี่ยข้างบนเนี่ยตัวข้างบนเนี่ยสำหรับลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันนะครับ สามารถซื้อได้ นอกจากนั้นนะเพื่อนๆเขายังมี voucher อย่างอื่นด้วยนะ อย่างของ Food Panda เนี่ยก็จะได้รับเงินคืน 25% ของ Food Panda เขาแบ่งเป็น 2 ส่วนนะ มี Food Panda สำหรับการซื้ออาหารทั่วๆไป แล้วก็ส่วนที่เป็นของ Panda Mart ตัว Grab นะครับ Grab ก็ลดไป 10% นอกจากนั้นก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ มี Oppo 15% มี Dettol Enfagrow นะครับ Unilever เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ มีหลาย voucher อยู่ เดี๋ยวลองมาดูเงินคืนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมช้อปปิ้งไปแล้วเยอะมาก 9,000 กว่าบาท โอ้โห 9,000 กว่าบาทแล้วนะ มาดู ว่าผมได้อะไรไปบ้างนะ เงินที่ผมถอนเข้าบัญชีผมไปแล้วนะ 1,800 แล้วก็เงินที่รอถอนนะครับ เงินที่รอถอนมีอยู่ 700 กว่าบาท จริงๆ เงินที่รอถอนเนี่ย ผมไม่ถอนเพราะว่าผมสามารถเอาเงินตรงนี้นะครับ ไปซื้อ voucher ได้ เวลาที่ผมจะซื้อสมมติว่าวันนี้ผมจะซื้อ voucher ใช่ไหมครับ ผมก็เอาเงินที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือเงินที่สามารถถอนได้เนี่ย ใช้ในการชำระค่า voucher ได้เลยก็คือตัดไปเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็นเงินที่รอดำเนินการนะครับ ก็คือยังไม่ครบกำหนดที่จะได้เงินคืนมานะครับ อย่างร้านของ Lazada นะครับ อาจจะต้องรอ 120 วัน สมมติว่าเขามีโปรโมชั่นสินค้าราคา 1 บาท ผมซื้อของวันนี้ใช่ไหมครับ ซื้อของวันนี้ผมจ่ายจำนวนเต็มไปก่อน สมมติผมซื้อครีมอาบน้ำไป 200 บาท วันนี้ผมจ่ายไป 200 บาท จากนั้นรอไปอีก 120 วันนะครับ พอครบกำหนดเขาจะคืนเงินมาให้ 199 บาทนะครับเท่ากับว่าเราซื้อสินค้าในราคา 1 บาทนะครับ ความหมายคือจ่ายราคาเต็มวันนี้แล้วเขาจะคืนเงินมาให้ทีหลัง ไม่ได้หมายความว่าสินค้าราคา 1 บาท เราจ่าย 1 บาทในวันนี้นะครับ โอเคเข้าใจตรงกันนะ ส่วนของ Shopee นะครับของ Shopee นี่จะได้เงินคืนเร็วหน่อยแค่1เดือนนะครับซื้อของวันนี้เดือนหน้าก็จะได้เงินคืนลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้โปร1บาทจะมีมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆที่เห็นว่าผมซื้อของไปเยอะแยะเนี่ยจริงๆก็เป็นโปร1บาททั้งนั้นเลยนะแบบว่าตอนนี้ของเยอะมากเลย โอเคเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะแล้วก็ อยากจะลองใช้ดูนะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปมาก่อนอันดับแรกนะครับคลิกที่ ลิงก์ด้านล่างที่จะลงไว้ให้นะครับ ไปสมัครสมาชิกกันมันสามารถลิงก์ผ่านไอตัว Facebook อะไรได้นะครับสมัครเป็นสมาชิกกัน แล้วก็จริงๆแล้วไอ้ตัวเงิน700กว่าบาทเนี่ยผมสามารถโอนเข้าบัญชีได้เลยโอนเข้าบัญชีประมาณ3วันนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารเราเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆเป็นโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเพราะว่า วันนี้ใครเร็วก็ได้ voucher ไปนะครับเดี๋ยวมาแย่ง voucher กัน ของเดือนที่ผ่านมานะเขาก็มีโปรโมชั่นลักษณะนี้เหมือนกันเพื่อนๆแต่ว่าอันนั้นเขาจะเป็น ซื้อคู่กับเพื่อนนะครับ ถ้าเราซื้อคนเดียวเราก็จะได้ส่วนลดแค่ ประมาณ 10% อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเสร็จนะครับเราก็แชร์ลิงก์ให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนเราอ่ะซื้อเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าเราจะได้เงินคืนมา 100% เลยอันนี้เป็นโปรของเดือนที่แล้วนะครับพอดีผมไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูกัน แต่อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อกับเพื่อนนะครับซื้อคนเดียวได้เลย ไปแล้วครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม